มาเด้อกินข้าวนำกัน เอฟซีเอ้ย มื้อนี้ข้าวกะลาบเด้อจ้ะเด้อ เฮาจะได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะเนาะ โอ้ ที่กำลังไปเฮ็ดแจ่วขมมาจ้ะ มื้อนี้วันที่ 1 มีนาคม 65 ก็ให้ได้โชคได้ลาภทุกคนเด้อค่ะ ลาบงัว โชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาทุกคนจ้ะ กินนำกันเนาะค่ะเนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆ จ้ะ เช้าแม่พิมพ์ก็ไปวัดมาแล้วล่ะ ขอโชคขอลาภให้เอฟซีทุกคน ช่องเฮาให้ถูกเบิดทุกคนเด้อค่ะ
โอ้ย แจ่วมาแล้ว แจ่วขม
เฮงๆ ปังๆ นำกันทุกคน ขนมเส้นมาเป็นเส้นเป็นสาย มื้อนี้โชคลาภเฮา บักแตงโมก็ให้ใหญ่โต
พ่ออันนี้
โบราณ
พ่ออันนั้นที่เริ่มเศร้าเนี่ย
พ่อผู้ใดพ่อทิศ
พ่ออันร้านเสริมสวยเอสนะ
ว่า
ฟันตัวเดียวเลยว่าซั่น
ตัวใด
26 ซื้อเต็มที่เลย งวดก่อนมันก็เข้า 97 ตัว
บ่ ตรงกันกับเลขพวกเฮาเล่นบ่จ้ะ
เอาก็เลยเว้าสู่กันฟังว่าอันเขาเจ้าก็ฝันเกี่ยววัด เกี่ยวว่าพอทิศก็ฝันเกี่ยววัด ตัวเดียวเลยพ่อว่าซั่น แต่ว่าพ่อก็เลยว่ากันไว้นำในเด้อ 25 พ่อว่าจังซี้นะ
<laughs>
เพราะว่ามันเลขนำมันว่าคุณนายมากนะ
จ้ะ
26 ยิ่งตัวเดียวเลย 2662 ซั่น
งวดที่แล้วเพิ่นก็ถืกมันบ่จ้ะ
หวยมาได้ตั้ง 300,000
เพิ่นน่ะ ป๊าด เจ้าก็ถืกคัก
งวดที่สามกันเขานี่ งวดที่สาม
นี่งวดที่สามบ่จ้ะ เพิ่นก็บอกตัวเดียวกับเฮามันบ่
ไปว่า เอ้า คือเซาขายของซั่นนะ เซาตัวเบิดหนี้เบิดสินเลยก็เซาตัว รวยแล้วเลิกว่าซั่น ว่าไปพ้อกัน
คือบ่ว่าโตก็คือเห็นปิดร้าน คือบ่ว่า <laughs> บ่เห็นร้านโตเปิดจักเทื่อเดี๋ยวนี้ซะ
เปิดซุมื้อแล้ว แต่ว่าแห่งพูดถึงเงิน
เลขตรงกันเนาะพ่อทินเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังก็เลย เอ้า เลยอยากเว้า เพิ่นว่าเพิ่นก็ไปซื้อลาบเพิ่นกันมื้อเช้า
แม่นบ่ นี่ล่ะเพิ่นก็เอาเคล็ดคือกัน
โอ้ย
จังใดก็ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ มื้อนี้แม่พิมพ์ไปขอให้แล้วเรียบร้อย ตั้งจิตขอซอยกันจ้ะ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็คือโค้งสุดท้ายเฮาก็คือ 26 แล้วจ้ะ ไปเพิ่นไปพ้ออัน งวดที่แล้วเพิ่นก็ถูก 300,000 เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นก็ฟันธงมาให้ 26 เด้อพ่อว่าซั่น ตัวเดียวกัน ให้เฮาได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ
ออกแล้ว บาเตียวออกอยู่ หมู่เพิ่นตำหลายคน
<laughs>
บ่แม่นต้องเอาไว้ทั้งข้างเอาไว้
เอื้อมาเสือบักเอื้อแต่คนฝันเกี่ยวเลขวัดวัดบ้าน เพราะว่าอัน งวดว่าหันเขาเจ้าถูก300,000เขาเจ้าก็ฟันธงโค้งสุดท้ายมา26ว่าซั่น นี่ล่ะก็เลยจะลงให้ FC เบิ่ง หาได้นำกันแม่ คุณยายมาขายข้าวโพด คือข้าวโพดนำคุณยาย
ใส่สองสามโบแล้วก็
<laughs> เอาแง่งให้หมู่เขาเบิ่งแหน่มากินลาบมื้อนี้เหมาะ
ขี่แล้ว
เนี่ย
มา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 
เพราะว่าอัน ฟันธงเลยนี่เฮาฟันธงแล้วบอก FC เฮาแล้ว26อย่างเดียว
ว่าถ้าได้ซื้ออยู่ซื้อให้จะขาดตัวเนี่ย
<laughs> ซื้อก็ซื้อตัว
ถ้าได้ซื้อคือกันล่ะกินเขาวแล้วกัน
ถ้าได้ซื้อคือการกินข้าวก่อนเฮาวาน กินลาบก่อนนี่นะ มาเด้อเธอตัวฟัน
ซื้อ
ฟันอีหยังบ่
ซื้อให้จักอย่างละหาตัวได้เด้อ
ฟันอีหยังเติมบ่
บ่ฝันเลย
เออแสดงว่าอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เออมันอยู่แล้วแล้วไปแล้ว
อยู่แล้ว 26ฟันธงอย่างเดียว
เอ็มฟิมเพื่อนนี่เอ็มฟิม
แสดงว่าถือแล้วสันโอเค
เอาอันไหนครับอันไหน คือบ่ได้
29กัน25 26 27นั่นตัวหมอ <laughs> เอาว่าเอาเองสัน
เอาเองโลดมาก
แต่ว่า 29กัน
มันกันเนาะสัว
เฮานี่สิซื้อ25 26 27
ว่าจะเรียกว่าติด
ติดหยัง
เออนั่นแหละ ติดหนึ่งว่ะ
ติดหนึ่งติหนึ่งอย่างบาท
แต่เมื่อคืนมีซีรีส์ว่าฝันยังเลยบ่มีหยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
โอ้
อยู่และละอยู่แล้ว อยู่แล้ว
เฮาสินำแต่25กับ26นี่แหล้วเฮา
เขาก็ว่าจังซั่นละเพื่อนถวายวัดบ้านเฮาแหม่เฮ้ย
จังว่าอันเข้าไป
ไปซื้อลาบมาบางหนึ่งนี่
ก็เจ้าไปซื้อลาบก็เจ้าก็เว้าเรื่อง26ให้ฟังก็เจ้าซื้อหลายแล้ว
พอฟันตัวเดียวเลยเขาเจ้าว่า26แม่หมอ
รู้จักบ่ร้านค้าที่เขาเฮ็ดผมแม่ร้านนั้น
ร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวยบ้านกุจิกนี่แม่ อัน ไอ้เพ่นในหน้าร้านผัวเออนั่นล่ะผัวแกถือหลายที่มึง
งวดที่แล้วเขาถูก300,000พุ่นน่ะ 9 เกียรติพุ่นน่ะ
เขาถือ 300,000 400,000ก็งวดนี้เขาซื้อ26ตัวเดียวเลย
เขาบอกฟันตัวเดียวเลยมันตรงกันจังว่าเฮาดีใจนี่ล่ะ
แต่ว่าเขาว่าหัว เมียนมันตัวคุณนายเว้าผู้ดีตัวนี้วะ
ใจเฮาแต่ว่าเฮาอ่อนบ่อันนี้หลายดอก
เออกันนั่นล่ะครับว่า
เฮาไปวัดมาแล้วเด้อเฮาไปวัดแล้วเฮาบอกว่าปู่ใหญ่สุขใส่เด้อ26เขาวางสิหลวงปู่เอ้ยเฮาวางสิเฮาไปวัดกันมื้อเช้ากับคุณนาย
เอาให้เฮาไว้อย่างละหา
โอเค ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพออาทิตย์แม่พิมพ์มีโชคมาด้วยจ้ะอีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย
ลองเบิ่งนั่นแหละจะมันสิซื้อได้หน่อยได้หลายแต่ซื้อจักร้อยตัวนี่ละบ่ได้ซื้อหลาย
ให้ได้โชคได้ลาภนำกันด้วยค่ะมื้อนี้ฟันธงให้เลย26แต่ว่าก็ซื้อข้างเคียงเอาเด้อก็บ่อยากเว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ
ขี่รถไปก็เจ้าก็ถามเอาห้องเข้าไปซื้อลาบ
เพิ่นถูกหลายเพิ่นก็
ซื้อเลขตัวใด
บอกตัวเดียวนำกันนี่ล่ะจ้ะ
ซื้อ 25 26 ก็เจ้าโอ้ก็แตกแตกซื้อบอกบ่ฝัน
แม่พิมพ์ฝากลงให้เบิ่ง เด้อเลขฟันธงให้เลยเด้อจ้ะเด้อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะฟ้าวไปจัดไว้โตนี้เขาบ่กันดอกจ้ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำกันทุกคนเด้อค่ะงวด1 มีนาคม65เนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์จะฟ้าวลงให้เบิ่งแล้วสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆปังๆนำกันจ้า